คริสต์มาสเขาห้ามแต่งทั้งปี คนที่นี่ก็ถือ หมดคริสต์มาสแล้วยังไม่เอาออก นั่นแสดงว่าไม่ใส่ใจ มันจะเป็นโชคร้าย
Can you say เช้าฟาดผัดฟัก
ชอบพอฟัก
เอาจูนตะคริวขึ้นว่ะ
แล้วตอนนี้เรากำลังหลงอยู่ที่ bournemouth ดู
bournemouth ไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรสัตว์เอาบ้างไหม
เอา
เอารูปเหรอ เอา ไหนลองดู
ไปเขาด่าหัวเลย
ไม่ลองดูก่อนเฮ้ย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  ตอนนี้เราเดินลงมาที่เลียบหาดนะฮะคือถ้ามองไปนะฝั่งตรงข้ามนู้นจะเป็นฝรั่งเศสนู่น
ว่ายน้ำไปฝรั่งเศสป่ะนี่ช่องแคบมาลากา
นั่นนะฮะ
ช่องแคบมาลากา
มาลากามันอยู่มาเลบรรยากาศดีเหมาะกับการมาเที่ยวจริงๆคือไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาเองหรือเปล่านะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกก็ต้องขอบคุณดาวฟ้าด้วยนะครับผมที่ทำให้เราได้มาเยี่ยมชมอะไรสวยๆแบบนี้ระหว่างทางเดินนะที่เห็นบ้านหลังๆเนี่ยก็คือเป็นแบบโกดังเก็บของครอบครัวใครครอบครัวมันอะใช่ไหม
แต่ไม่แน่ใจว่ามันแบบต้องไปซื้อหรือว่าเช่า
หรืออะไรหรือเปล่า
แต่ว่าเขาชอบเอามาเก็บอุปกรณ์แคมป์หรือแบบ
ใช่ที่แบบที่นั่งปิกนิก
เหมือนแบบเขามีกิจกรรมที่ชายหาดกันเยอะแล้วเขาก็มีที่เก็บของที่ไทยน่าจะมีเนาะแต่ที่ไทยก็มีเป็นโรงแรมเลยแหละ
ใช่
สตรอเบอรี่หน่อย ดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อนแป๊บนึงนะ ใช้ได้
เย็นใช้ได้
เย็นใช้ได้แม่ก็อร่อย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 อยู่อร่อยอยู่
ไม่หนาวไม่เอา
เป็นไงเป็นไงอร่อยเอาอันหนึ่งดีกว่าsame him yeah
เนี่ยอย่างอันเนี้ยคนละ100ใช่ไหมทุกคนอาจจะมองว่าแพงแต่ที่ดูไบนะแพงกว่านี้จุงเคยไปกินที่ชายหาด200 300อ่ะ
คนละ
ใช่
โคตรแพงเลย
น้องสึกูนะกูเนี่ยกินไอติมบ่อยไม่แพงเพราะว่า
คุณภาพที่มันกับเงินที่จ่ายไปมันธรรมดาเลยนะ
จ่ายที่อย่างเงี้ยจ่ายที่ประเทศไทยอ่ะ200-300นะ200-300นะเอาแบบคุณภาพ
ก็คือร้านในห้างอ่ะ
พี่พลอยใจเย็นเด้อ
เดี๋ยวเราไปทำอะไรกับเขาอ่ะ ริมหาดนะครับผมก็มี game center เล็กๆน้อยๆให้เล่นนะฮะและที่เราสะดุดตาของเราก็คือไอ้ตู้นี่นะฮะ เอาแล้วนี่แหละนี่แหละ2 ปอนด์นี่แหละ
เอา หยอดไปเหรียญเดียวมึงไม่ได้หรอก
ไอ้บอลนิดเดียวเองบอล
ไม่ได้หรอกพี่
ฮะ
มันติดเห็นป่ะ มันลงไปข้างล่างต่อมันไม่ดันหรอกมันจะขึ้นข้างบน
ก็ทำให้มันเขี่ยลงมาดิ
มันจะขึ้นข้างบนมันไม่ลงไปข้างล่าง
มันเขี่ยได้
มันต้องให้มันลงไปข้างล่างแล้วดันจากล่างแต่เนี้ยมันยังไงมันก็ซ้อนข้างบนเห็นป่ะ
รู้แต่มันตกลงมาปุ๊บเนี่ย
นี่ยังไงมันก็จะซ้อนข้างบนอันนี้เนี่ยโอกาสมากกว่าอันนี้ยังไงก็เหินขึ้นข้างบน
มึงเขย่าตู้ได้แน่นอนแล้วเขาก็มาจับมึง อีกมือนึงอ่ะ
ขาด
เฮ้ยมุกคลาสสิกมากไม่ขาดกระด้วน
มือหนึ่งชักว่าว
เฮ้ย
โอ้โหหมาตัวใหญ่มาก
พี่ด้วยส่งหมา
ไหน
หมาอยู่ดิ
เอาหมาอยู่
พี่ส่งไปนู่นดิพี่ส่งหมาทำไมอ่ะ
โอ้โห
โอ้
โห ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยกูไม่ได้หยอดตังค์
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสะพานปลาปะ
สะพานปลา
สะพานปลาบางสะพานนะฮะไปอีกหน่อยก็เป็นหัวหินประจวบ
ใช่
เมื่อกี้กูเกือบเห็นค็อกเทล
คืออะไร
Sex on the Beach
Sex on the Beach เมื่อกี้นะ
ข้างเนี่ยขวามือเนี่ยเอาอีกคู่แล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ฮะเป็น
เดี๋ยวดูดที่นี่ทำไมเขาฮิตกันลิ้นกันจังวะ
ฮิตกันลิ้นอ๋อใกล้ฝรั่งเศสไงเขาเรียกว่าอะไร
ฮะ
French kiss นี่
เขาดูใช้ชีวิตกันคุ้มดีอะแดดออกก็คือออกมาทำกิจกรรมกันแต่เวลาตอนกลางคืนก็คือไม่มีใครออกมาจากบ้านอะ ล้างเหมือน มันคงจะหนาวจัดอะ ก็เลยไม่ออกมาใช้ชีวิตจะใช้ชีวิตแค่ตอนมีแดดนะ
เขา ทำงานแล้วมาใช้ชีวิตนะไม่เหมือนเรา
ทำงาน
ใช้ชีวิตเพื่อทำงานนะฮะ เราก็ได้ชิมไก่เลยเรียบร้อยแล้วก็ไปดูได้ที่ช่องพี่บอยรีวิวของนะฮะ ที่สังเกตนะครับผมเพิ่มเติมนะฮะคือนี่เห็นเลื่อมๆมาเนี่ยไก่ทา cushion นะเนี่ย ดูแบบ ไอ้เหี้ยเงาสะท้อนวิบวับเลยอะนอกจากคนอังกฤษจะกินเค็มแล้วก็กินมันอีกนะ
ไหนจะชีสขนมปัง
ชีสขนมปังคือไม่น่าเขาถึงตัวใหญ่ปะ
ฮัลโหล
เราเดินมาเรื่อยๆเราก็โผล่มาทางที่ถนนคนเดินนะเราจะเริ่มเดินจากทางไหนก่อนซ้ายไปขวาไหม
นั่นนู่นนู่นนู่นโคตรนายไปแล้ว
สรรหาหยิบไม่รู้หยิบอะไร หยิบไปเลย อะไรเนี่ย
ประมาณ800-900นี่ไงจูน
ไม่น่ารักว่าแต่ละอย่าง อังกฤษมีของดองขายด้วย
T-shirt if you have it expensive one. Okay. Shoes.
เอาเสื้อผ้าจ่ายก็ได้เหรอเป็นไรวะ เมื่อกี้มึงชิมอะไร
ชิมไปเม็ดไม่ได้ดู
โอ้ปะก็
มันคืออะไร
อร่อย
หอมแดง
ฮะ
ลอง
เขาพูดแล้วนี่
ไม่เขาหมายถึงลอง
บอกเขาว่าอะไรเขาให้ไม่ให้ไปแล้วอ่ะ Can I try? What is this?
Spicy olives.
Spicy olive มะกอกเผ็ดหรือมะกอกเผ็ดนะ
รสชาติ
บอกเขา very good บอกเขา very good
Very good
บอกเขา very good
So spicy.
Good for you. You are the man.
Thank you. นี่ร้านชานมไข่มุกนะฮะ อ่ะแก้วหนึ่งไป
เอาอะไรดีเพียว
มึงเอาอะไร
กูสั่งไปเป็น
มึงจะกินอะไร
โกโก้
โกโก้ โกโก้No ลองดู
ไปเขาด่าหัว
ไม่ลองดูก่อน
นี่บาทไหนวะนี่บาทใหญ่ไปวะ
มึงไม่มีแบงค์เหรอวะ
มี นี่ไงอ่ะ
แบงค์5 บาทมีไหม
โอ้ยแบงค์20
แบงค์ใหญ่ไป
นั่นเองนะ
นี่มันรวยนี่หว่าไอ้แค่หมดนี่เกือบแสนเลยนะทุกคนเนี่ย
แสนเฮียเลยหมื่น แล้วหนึ่งหมื่น
รีวิวดิ เป็นไง
ได้
เป็นไง
ค่าไข่มุกก็ดีค่าไข่มุกเหมือนบ้านเราเลย
มุก เค็ม
เหนียวนึบๆเลย กินดู
มุกอร่อย
ได้
ไม่เอาค่ะหนาวไม่เอา
ได้อยู่
ช็อกโกแลตเขาอร่อยเลยมุกเขาก็เรียบ
อร่อยดีหนึบ
โกโก้ไม่เค็มเท่าบ้านเรา
ใช่โกโก้มันจางๆ
แต่มุกโอเคมุกเหมือน
มุกโอเคป่ะ
มันเหมือนไมโลโรงเรียนอ่ะ
ใช่มันแบบจางๆ
ความเข้มข้นสู้บ้านเราไม่ได้
ไม่แปลกใจเลยเว้ยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเวลาคนต่างประเทศไปเที่ยวบ้านเราเขาชอบอาหาร
เพราะว่าอาหารเรามัน
หลากหลาย
มีหลากหลายรสชาติและรสชาติมันจัด
จัดใช่แล้วทำด้วยใจด้วยไงคนไป
อะไรครับเนี่ย
ร้านกินตัวโคตรแรงเลย
ทำไมวะ
ปวดหัวเลยจากก้อยเมื่อกี้
เอ็มสดหรือเปล่า
กึบเลย
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย2 โมงเวลาท้องถิ่นนะที่
รายงานข่าว
bournemouth นะรายงานข่าวนิดหน่อยนะตอนนี้น่าจะเป็นย่านเมืองเก่านะสังเกตร้านรวงปิดเยอะมากเลยนะ
มันคือวันอาทิตย์
หมายถึงร้านนี้แบบดูดิ
อ๋อหมายถึงแบบสภาพร้านใช่ไหม
ใช่สภาพร้านแบบปิดปรับปรุงเยอะนะจะไม่มีทริปนี้เกิดขึ้นถ้าเราไม่มีดาฟ้านะครับผมก็ขอบคุณดาฟ้าด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์หลักในการเดินทางมาอังกฤษในครั้งนี้นะครับผม ตอนนี้คือคนอื่นก็กลับไปหมดแล้ว เหลือเรานะฮะที่ติดลมอยู่เขาก็เลยเดินกลับไปก่อนเลยข้างบนนี้มันคือสวนสนุกเว้ยเดี๋ยวเราไปดูสวนสนุกดีกว่าในนี้นะฮะผมก็เหมือนจะเป็น game center ของท่าเรือนะฮะมีคนเล่นแบบเยอะมากมีสล็อตเยอะแยะไปหมดเลยนะที่เราจะเห็นบ่อยก็คือไอ้ตัวนี้แหละ คือมันปริมๆเหมือนกับว่าจะได้แต่มันก็ได้ยากมากเลยนะ Good luck. No lucky. อ๋อ YouTube นี่ก็คือหยอดเหรียญตรงนี้แล้วจะไหลไปกริ้งไปตกนั้นจะดันเหรียญข้างบนลงมานะฮะเพื่อที่จะเอาเหรียญตรงนี้มาสมทบนะฮะแล้วก็ได้ไปฮะ นี่ โอ้ sorry ลองดูก่อนนะ อ๋อ นี่ ไม่เชื่อมันเยอะขนาดนี้วะ มาดูกันนะฮะว่า60เหรียญที่เราแลกมาเมื่อกี้เราว่าเราขาดทุนหรือเราได้กำไรนะฮะ1 2 3 4 5 8 9 40 1 2 3 4 5 6 7 8จาก60เหรียญเหลือ48ขาดทุนไป12เหรียญนะครับผม อ่ะไม่เป็นไรถือว่ามันสนุกสนานนะ นี่เรามาดู skill กันดีกว่าว่าการกดตุ๊กตาที่ประเทศไทยของเราแล้วมาเจอที่นี่มันจะเป็นยังไงบ้า2 ปอนด์ต่อ1ครั้งก็คือ80 บาท เอ้า กูหยอดแล้วมันยังไงต่อวะ Sorry how to play 2 pound is 1 pound โอเคนี่เรารอดูนะฮะมือคีบมันจะง่อยเหมือนที่ไทยเปล่าวะหรือเขาตั้งตู้ไว้อย่างนี้อ่ะลองดูเอา เฮ้ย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  Thank you. โอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองไอ้ตัวใหญ่ดูบ้างนะนี่1 ปอนด์นะครับผมก็คือ40 บาทอ้าว แล้วไงต่อ How to play?
Do you not know how to play?
Yeah, I have coin but I don't know.
It's 30p. So if you go over to the thing over there, you can change it.
Change machine.
Yeah, change machine.
Over there.
Yeah.
Okay, thank you. ก็คือต้องไปแลกก่อนในบ้าเอ้ย 30p คือมันเยอะมาก นับก่อนขอนับก่อน1 ปอนด์ได้ 50p โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองหยอดกันดูเขามาเปลี่ยนเครื่องพอดีเลย How to play, bro?
How to play?
I have 30.
Go change it for 10 p's.
Huh?
Go change it for 10 p's.
Sorry, English I'm not good นะ
Do you want to play once?
เอาเจอเจ้าหน้าที่ว่ะ รีเซ็ตระบบให้กูเลย
Give me your money and I'll come back with what you need. All right?
£1 โอเค ก็คือจ่าย 30 บาทตรงนี้เนี่ยแหละซัลลีแวนของเรานะฮะไปป๊าบขึ้นไป โอเค หยุด แม่งเอ้ย ไม่ตรง ขวาไปลูกป๊าบหยุด แม่งเกี่ยวด้วย <laughs> เฮ้ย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 โอ้โอเค โอเค three อ๋อ เขาไปแลกมาให้ โอเค thank you อันนี้ก็คือตู้ม้าทุกคนไม่รู้มันอะไรแต่ผมหยอดไปแล้ว 10p ตรงเนี้ย แล้วแม่งไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ มันคืออะไรวะไม่ต้องไปถามเขาอีกแน่ๆนะ Sorry, how to play? ผมหยอดไปแล้ว
20p.
อ๋อ 20p โอเค ก็คือหยอดเหรียญผิดนะอ๋อ It's not okay. Yeah, I'm YouTuber in Thailand.
Oh wow. What's your YouTube name?
ZBD, yeah.
Are you filming right now?
อ่ะฮะ นี่นะ This my channel
Okay.
นะครับผม เงินเหรียญเต็มกระเป๋าไม่รู้จะทำอะไรต่อเลย เดี๋ยวเราไปแลกคืนดีกว่า ไม่รู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ เราสามารถแลกเหรียญคืนได้นะครับผมถ้าเล่นไม่หมดนะ นี่ดูเหรียญโคตรเยอะเลย ยังมีเหรียญอะไรในกระเป๋าแลกไม่ให้หมดเลย นี่ฮะทั้งหมด Thank you. เราแลกไปประมาณ 20 ปอนด์นะฮะ เราแลกคืนมาได้ 15 ปอนด์กับอีก 3 4 29 เท่ากับว่าเมื่อกี้เราหมดไปแค่ประมาณ 5 ปอนด์กว่าๆเองนะ ไม่ถึง 10 ปอนด์ด้วยเพราะว่าเศษเนี่ยมันคือเหรียญ1ปอนด์นะเว้ย แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยมันคือแบบเศษของปอนด์อ่ะ โอ้โคตรสนุกดี บางทีเล่นได้ตุ๊กตาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ ดี ถือว่าดี สนุกดีประสบการณ์ โอเค ตอนนี้ขอกลับที่พักดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ครับผม เดี๋ยว EP หน้าจะเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามดูนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ มันมีที่ไหนครับผมที่ทำงานแล้วใช้บอสถ่ายรูปให้เนี่ย <laughs> มีที่นี่
นี่รูปโคตรเท่วะ
นี่
เห็นไหม
เอาบ้างไหม
เออเออเออ
เอาวะเฮ้ย
เออ
เด็กแมนยูใส่ชุด bournemouth ว่ะ โอ้โหทุ่มเทมาก คือทุกคนเก้าอี้เนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงมากนะ มันยุบยับยุบยับนะ
หนึ่งสองสาม
เอาบ้างไหม
เอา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 
เอารูปเหรอ เอาอ่ะ
Tell me something girl
มันเท่จังวะ
เออ
กูถ่ายรูปเก่งจริงๆอยากให้ดูนี่อยากให้ดูอยากให้ดูดิกูถ่ายรูปเก่งเลยเทพจริงๆโอ้โหแย่ไม่เคยคิดว่าตัวเองถ่ายรูปเก่ง
เออดูชามาแล้ว
นี่กูเต็มยศน่ะ เข้าไปใส่เสื้อตัวเดียวอ่ะเต็มยศเลย
พร้อมหนึ่งสองเออ
สภาพสมมติถ้าคนตรงนั้นเขามองขึ้นมาเขาจะแปลกใจไหมทำไมพวกมึง
ไทยดีไทยดีนี่วิธีถ่ายรูปรอ
เออ
เออโอ้
เดี๋ยวก็ขายออกพอดีมาถ่ายตรงนี้
นี่ดูทำไมเขามองขึ้นมา
เขามองขึ้นมาแบบพวกมึงทำอะไรกันสี่คนนะฮะเอ้ยแต่วิวมันดีจริง ๆ นะ พอตอนเช้า
มันไม่เช้า
ตอนกลางคืนไฟ
เที่ยงเที่ยวลบนิดนึงชับเพียไป
ตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับ ผมกำลังเดินทางไปลอนดอนนะฮะนี่มากับช่องรีวิวของอันดับหนึ่งของประเทศนะฮะแบร์ไต
มึงเคยเห็นเก้าอี้ดีดตัวไหม
เอาไว้อะพี่เราเล่นนะครับผมช่องรีวิวของอันดับหนึ่งของประเทศนะครับผมนี่นะฮะบอยลดา วันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ลอนดอนคืนแรกนะฮะ ก็นอนกับเอ็มนี่ คนที่จะไปโอลด์แทรฟฟอร์ดพรุ่งนี้นะฮะ
spoil คลิปกูปะเนี่ย กูสั่งไม่พูดเลย
มึงไม่ต้องกลัว
กูว่าคลิปมึงอะลงก่อนคลิปกูอยู่แล้วเอ็มไม่ต้องกลัวหรอก
กูสาแบบว่าแบบไม่พูดไม่บอกใครอะไรสักอย่างเลยเนี่ย
นี่แล้วก็นี่พี่ชาร์ปนอนกับพี่ชาร์ปด้วยนะฮะ T.A กับคอมที่ขึ้น non responding เมื่อกี้นะฮะมึงเปิดทีวีด้วยฟังรู้เรื่องเหรอ
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะก็ดูว่ามันทำอะไร
มันไม่มีช่องการ์ตูนเหรอวะ
ไม่รู้น่าจะมีอะดูมาสเตอร์เชฟอ่ะ
นี่อ่ะ
ดูแล้วก็หิวก็ซัดมาม่าต่อ
ก็คือห้องเราจะเป็น3คนเพิ่งกินข้าวไอ้ซัดมาม่าอีกแล้ว
ไปดีกว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้าสวัสดีทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย
ให้แม่งปิดคลิปให้ไม่ได้เรื่องเลยโอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม